เอาละครับ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมอบอบสีเหลืองนะสำหรับเจ้าอบอบสีเหลืองตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ใช้อาวุธตัวตุนจะยิงลูกกระสุนโจมตีศัตรูสำหรับความสามารถพิเศษของตัวนี้ก็คือตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยจะได้สัตว์เลี้ยงทุกชนิดอย่างละหนึ่งตัวแล้วก็เวลาที่ซื้อสัตว์เลี้ยงหรือไม่ก็แบบตอนที่เปิดกล่องสมบัติจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอย้ำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มหนึ่งตัวส่วนข้อเสียของตัวนี้เลยก็มีนะก็คือแบบมันจะปลูกได้ช้าลดน้ำได้ช้าแล้วก็ damage ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ้ากบตัวนี้มันคือแบบกบผู้ปกครองสรรพสัตว์สัตว์ทุกตัวจะต้องทำตามกบลุยกันเลยสังเกตตอนต้นเกมเห็นหรือเปล่าอ่าสัตว์เลี้ยงก็จะมีเต็มเลยแมวแมวช่วยโจมตีหมาช่วยเก็บของนกช่วยปลูกเมล็ด ช้างช่วยรดน้ำต้นไม้ส่วนตัวตุ่นเป็นสัตว์ก็จริงแต่ว่ามันเป็นอาวุธ ดังนั้นเอฟเฟกต์เวลาที่แบบซื้อสัตว์เลี้ยงหรือว่าเปิดกล่องสมบัติเนี่ยมันจะไม่ได้ combo กับตัวตุ่นก็คือตัวตุ่นจะไม่ได้เพิ่มหนึ่งตัวการ pick up ไม่เอามีหมาแล้วเอาเพิ่มความจุน้ำก่อนแล้วก็จะเอาการตกปลาแล้วก็น้ำเพิ่มอีกสองนะตอนนี้ความจุน้ำคือสิบแล้ว สำหรับเอฟเฟกต์ของวัวแล้วก็กะปิปลาร้าจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวรอได้สัตว์เลี้ยงก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะอ่าความถี่ในการโจมตีสำหรับในตอนนี้เราอยู่กันในฤดูใบไม้ร่วงนะซึ่งในฤดูนี้ผมยังไม่เคยชนะเลยเติมน้ำหนึ่งทีโอเคเอาความเร็วในการเคลื่อนที่จะได้แบบวิ่งหนีไวๆหน่อยตอนนี้ผมไม่มีเมล็ดอะไรเลยเอา radish ก่อนละกันจัดมาแบบ max เน้นปลูกพืชปลูกผักหาเงินก่อนแล้วก็มาฟาร์มแร่ตรงนี้บวก สามเปอร์เซ็นต์ ที่แอปเปิลจะเกิดในแต่ละวันจัดมาสังเกตที่น้องแมวน้องแมวผมมาเมียวไปหนึ่งทีฮัลโหลเอ้ยเออบางตัวแม่งก็ตบไม่ตายเออตายอยู่นะโอ้ยไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้ตั๊กแตนตัวเหลืองๆเนี่ยน้องแมวผมฆ่าทีเดียวไม่ตายบ้าน่ะ มาตรงนี้ก่อนเออความจุน้ำเพิ่มอีกสองเอาบวก damage ก่อนแล้วกันไอ้เจ้าพวกยงลาย ฟาดฟาดฟาดเอาเดี๋ยว <laughs> ผมไม่ใช่กบเขียวผมลืมไปนี่เล่นมาสามวันแล้วเพิ่งเอะใจว่าตัวเองไม่มีลิ้นเข้าร้านก่อนเดี๋ยวดูนะซื้อช้างปั๊บหนึ่งตัวอ่าตอนนี้ผมมีช้างสามตัวเว้ยเพราะว่าเป็นเอฟเฟกต์ของตัวนี้สัตว์จากที่จะได้เป็นหนึ่งก็จะเบิ้ลมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะทำให้ตอนนี้มีช้างอยู่สามตัว ผมไม่ต้องกังวลเรื่องการลดน้ำแล้วตกปลารัวๆเลยดีกว่าเลือดตอนนี้คือแปดสิบห้านะบอกเลยโคตรน้อยต้องมีแมวเยอะกว่านี้แมวมันจะได้แบบช่วยโจมตีมาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บ้านะนี่ผมไม่ได้เลเวลเหรอเนี่ยสวบแอปเปิลไปหนึ่งที เอ้ย ไม่มีลิ้นน่ะนี่ผมทำได้แค่แบบให้น้องแมวกับตัวตุ่นเนี่ยคอยช่วยโจมตีแล้วน้องแมวตัวเดียวมันจะเอารอดได้ไงวะเนี่ยเล่นตัวนี้บอกเลยโคตรตึงเอาค้อนหน่อยละกัน แม็กมา นานี้เงินหมดนานี้นานี้นานี้แล้วแบบนี้ผมจะได้ปลูกอะไรหาเวลไหมเนี่ยแล้วบอสมาด้วยอือหือ
กบที่ไม่มีลิ้นก็เหมือนนกขมิ้นไม่มีขา
<laughs> แล้วนกขมิ้นนี่มันมีจริงป่าวะ เอาเพิ่มขนาด โอเคแล้วก็เพิ่มจำนวนสองเพิ่มจำนวนการทุบไว้ ตอนนี้ก็มีค้อนที่แบบเป็นอาวุธระยะประชิดแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล ทุบเร็ว ทุบ แป้งเอ้ยทุบคนละด้านจุดเกิดปลาจุดเกิดแร่จุดเกิดแอปเปิลบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะเพิ่มจำนวนศัตรูก็มาดิครับผมกบเหลืองอย่างผมน่ะไม่เคยกลัวอยู่แล้ว หิวแดกข้าวห้าวแดกข้าวผ่านทูบนี่ผมเล่นถูกสายหรือเปล่าวะเนี่ยตอนนี้มีเงินพันกว่าใจเย็นๆฟาร์มแร่นิดนึงสวย ฟาร์มแร่ก่อนที่จะไปเข้าร้านคุณมดน้องแมวจ๋าตบเร็วๆกว่านี้น้องแมวมึงไม่เห็นแมงมุมเหรอเออ damage ประมาณหลักสิบ น้องแมวผมแบบ damage เบามากฮัลโหลเร็วๆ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 เร็วเร็วช่วงต้นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบตึงมาก damage ไม่มีเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ potato ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปอยู่ใกล้สวนเว้ยมีนกเงือกคอยแบบช่วยปลูกอยู่แล้ว
โอ้ระหว่างสู้กันยังมีกระจิตกระใจไปเคี้ยวน้ำแข็ง
ไม่เคี้ยวน้ำแข็งก็ได้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเคี้ยวขาแกแต่ก่อนที่ฉันจะเคี้ยวขาแก ฉันต้องเอาเครื่องตัดหญ้าก่อนเอาการเจาะทะลุบวกสองมาเลย เออเป็นไงเล่า skill เครื่องตัดหญ้านะฆ่าแมงมุม ปั๊บปั๊บปั๊บ เอานกเงือกตอนนี้มีนกเงือกทั้งหมดสามตัวเรียบร้อยโอ้โหย ไม่นะแอปเปิลมาแอปเปิลมาแอปเปิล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  แอปเปิล โอ้ยขุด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  ไม่นะเอ้ยแล้วแอปเปิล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 โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยยุงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ไอ้เจ้าพวกต่อแตนสีเหลือง เข้าร้านคุณมดก่อนกะปิปลาร้าจะทำให้ต้นไม้เนี่ยโตเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จัดมาแล้วก็ขยายแปลงตอนนี้แปลงผมก็ยิ่งใหญ่ขึ้นประมาณนี้แล้ว knockback บวกยี่สิบจัดมาทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวผมไม่มีลิ้นนี่ ค้อนผมมันจะ knockback ได้หรือเปล่า อ๋อ knockback อยู่เมื่อกี้เห็นกันหรือเปล่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมันก็แบบ knockback ได้อยู่เออเครื่องตัดหญ้าผมเนี่ยมันก็เถื่อนเหมือนกันนะแล้วเช้าวันใหม่เรียบร้อย ค้อน บวกหนึ่ง อ่าบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุบเร็วทุบเร็วทุบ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  แล้วค้อนมันไปทุบข้างหน้าทำไมวะศัตรูก็มีแค่ด้านหลังปั๊บปั๊บปั๊บอ่าช้างบ้านผมนี่ตอนนี้เป็นสวนช้างไปแล้วเนี่ยแล้วนี่มันแมลงอะไร damage บวกสิบห้าความเร็วผลผลิตบวกสิบห้าศัตรูมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาดิครับผม กบเหลืองคนจริง ไม่เคยจะกลัวเลยมาเยอะๆได้เลยศัตรูเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าศัตรูมาเยอะก็ไม่ดีนะ เพราะว่าศัตรูมันไม่ได้ให้เลเวลมันให้แค่เงินเดี๋ยว <laughs> ผมว่าผมน่าจะพลาดแล้วถ้าเกมอื่นแบบศัตรูมาเยอะมันก็จะแบบมีข้อดีอยู่นะ ทำให้เวลไวไงเอาน้ำแล้วกันขยายแปลงปะโอเค ปั๊บปั๊บไม่รอดว่ะโอ้โหขอบคุณนะแอปเปิล ล่วงพอดีเลย ไม่ไหวแล้วทรงเนี้ย ไม่ไม่ไม่น่าห้าวเลยกู สงสัยจะได้กินข้าวผ่านธูปแล้วแหละ ไม่นะไม่นะไม่นะไม่ไม่ไม่โอ้ขอบคุณ ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใส โอเคเอานี่ผมมีหมาด้วยเหรอเอาบวกไซส์แล้วก็บวกไซส์ เน้นที่ไซส์เว้ยจะใหญ่สุดได้แค่ไหนไม่ บอสมาแล้ว แล้ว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 หมายถึงให้หนีแล้วแล้ว ไปยืนอะไรในดงส้นตีนนี่ผมมีตัวตุ่นด้วยเหรอเริ่มสงสัยในการมีอยู่ของหมาและตัวตุ่นแล้วเนี่ย หมามันเก็บเงินให้อยู่ใช่ไหมตัวตุ่นนี่มี damage อยู่ใช่ไหม damage หกสิบแปด damage เบาอะ ต้องแบบอัปเกรดตัวตุ่นเยอะๆแล้วแอปเปิลบวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ แอปเปิลจ๋าช่วยล่วงให้มันเยอะกว่านี้หน่อย ไม่ค่อยเจอแอปเปิลเลย สามเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าผมเก็บไปหมดแล้ววะฮัลโหล ไม่ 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 ไม่สู้เขา โอเค ขอบคุณมากเช้าวันใหม่ เข้าร้านก่อนเลย จัดมานกเงือกโอเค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  Water Beam ผมตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นแล้วนะนะ มีบวกไซส์ไหมเหมือนว่าจะไม่มีบวกไซส์งั้นเอาการ knockback แล้วกัน ผลักศัตรูกลับไปเฮ้ย beam เดี๋ยววะ โอเค สวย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 อยู่ สวยอยู่ max เรียบร้อยนะบวกสี่ ป้างเขาให้หนึ่งทีนะบวกการ critical มา ไม่รอดสมังวันที่เก้าโคตรตึงเลย โอ้ my god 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 แล้วทำไมแบบ Water Beam ผมฆ่าแมลงไม่ตายวะแอปเปิลจ๋าขอบคุณ ไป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  วิ่งรอบสวนแล้วเนี่ยไม่ค่อยเจอเลยแอปเปิลเนี่ย speed ในการวิ่งน่าจะน้อยไปเฮ้ยดูนะ Water Beam เอ่อศัตรู knockback หรือเปล่าแล้วดิ อืมมันก็แบบชะงึกชะงักนิดนึงนะ ปั๊บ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 เอาเงินให้หมดปั๊บปั๊บปั๊บสวยเอาตัวตุนก่อนขยายสวนไม่แมลงควาย แมลงควายมาเพียบเลยความถี่ในการโจมตีด่วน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  แม่งเอ้ยโดนลุมอ่ะแม่งเอ้ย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  แม่งเอ้ยมาเยอะเกินหรือเปล่าไม่นะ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 แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลโอ้ no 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 แอปเปิลอยู่ข้างล่างเลือดน้อยด้วยแหละเลือดแปดสิบห้าเองเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม